สวัสดีท่านคณะกรรมการและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอชุมชนนักปฏิบัติของธกสสาขาโพนทอง โดยมีผมแบงค์ณัฐพลสายโกสุม
ดิฉัน มาดวิภาวดีพลเยี่ยม
ครับและผมเต้อภิเดชเดชกัลยาครับ
พวกเราทั้ง 3 คนนะครับเป็นตัวแทนในการแบ่งปันองค์ความรู้ในครั้งนี้นะครับ โดยทีมโพนทองของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วย คุณเอื้อ คุณลิขิต คุณกิต และก็คุณอำนวยนะครับทำหน้าที่ขับเคลื่อนตามบทบาทที่แต่ละคนได้รับมา หัวใจหลักสำคัญก็คือเราจะยึดหลักการซุนวูนะครับ รู้เขารู้เรา ลบ100ครั้ง ชนะ100ครั้ง ผ่านการ brainstorming passion ทีมโพนทอง เพื่อให้ได้แนวทางที่ดีที่สุดในการไปสู่เป้าหมาย จึงเกิดเป็นองค์ความรู้ที่ชื่อว่า Service My Professional to Better Life of Customer ครับ เดี๋ยวตรงนี้เป็นยังไงนั้นจะให้คุณเป้อธิบายให้ฟังนะครับ
ครับองค์ความรู้นี้นะครับก็คือการพัฒนามาตรฐานการบริการนะครับเพื่อตอบสนองต่อความคาดหวังของลูกค้าภายใต้การกำกับดูแลที่เป็นธรรมหรือที่เราเรียกว่า Market Conduct นะครับควบคู่กับการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีนะครับให้คุณภาพชีวิตของลูกค้าดีขึ้นสร้างความพึงพอใจด้วยการบริการอย่างมืออาชีพครับคุณแบงค์
ครับคุณเป้ครับแล้วคำว่าการบริการอย่างมืออาชีพนี่เป็นยังไงครับ
คือการบริการอย่างมืออาชีพนะครับทางสาขาโพนทองเราจะเริ่มต้นจากการหาความรู้ความ
ครับ
ให้ชำนาญนะครับจนเชี่ยวชาญในเรื่องของงานแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับคุณแบงค์พอจะเคยทราบคำที่ว่าการทำงานเพื่ออาชีพและการทำงานอย่างมืออาชีพไหมครับ
ช่วยชี้แนะด้วยครับ
คือการทำงานเพื่ออาชีพนะครับก็คือการทำงานให้ได้รับค่าตอบแทน
ครับ
แต่สาขาโพนทองเราจะทำงานอย่างมืออาชีพก็คือลูกค้าจะต้องได้รับความพึงพอใจและผลการดำเนินงานต้องดีเลิศด้วยครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับท่านคณะกรรมการและคุณผู้ชมครับในปี 2564 ที่ผ่านมาทางธนาคารของเราเนี่ยต้องเจอกับ challenge ต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี disruption market conduct หรือที่ร้ายแรงที่สุดก็คือวิกฤตการณ์โควิด -19 นะครับส่งผลให้เศรษฐกิจถดถอยลูกค้าของเราเนี่ยมีรายได้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับโดยวัตถุประสงค์และเป้าหมายของทางสาขาโพนทองเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ด้านนะครับด้านแรกก็คือด้านลูกค้าทางสาขาของเราเนี่ยมีการส่งเสริมให้ลูกค้าใช้ฟินเทคทำให้ลูกค้าได้รับความสะดวกรวดเร็วฉับไวปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับไม่ลดความเสี่ยงในการเดินทางมาทำธุรกรรมที่หน้าเคาน์เตอร์ส่งผลให้ลูกค้าเนี่ยมีเวลาไปพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นครับคุณเป้
ครับด้านที่2นะครับก็จะเป็นด้านของธนาคารนะครับธนาคารจะได้รับในเรื่องของภาพลักษณ์องค์กรที่ผู้มาใช้บริการหรือผู้พบเห็นนะครับรู้สึกว่าปลอดภัยสะดวกรวดเร็วแล้วก็ประทับใจนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของผลการดำเนินงานนะครับที่จะมีผลงานได้ตรงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ด้วยครับคุณมัด
ค่ะส่วนด้านที่3นะคะจะเป็นด้านของพนักงานค่ะถ้าเราส่งเสริมให้ลูกค้า ไปถอนเงินที่ตู้ ATM โอนเงินผ่านแอป A-Mobile และฝากเงินที่ตู้ฝากเงินสด เราจะช่วยลดความเสี่ยงในการปฏิบัติงานโดยเฉพาะงานหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ ไม่ต้องนับเงิน1ถึง100เพื่อให้กับลูกค้า และก็ลดความเสี่ยงที่จะรับเงินปลอมมาจากลูกค้าด้วยค่ะสำคัญเรายังมีเวลาในการศึกษาบันทึกเวียน เพื่อพัฒนาศักยภาพในการทำงานของเรานะคะ และมีเวลาออกกำลังกาย fit and firm ด้วยค่ะคุณแบงค์
ครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทางสาขาเราทำได้ยังไงนะครับเดี๋ยวจะให้คุณเป้ช่วยอธิบายในส่วนนี้ครับ
ครับในด้านของวิธีการดำเนินงานนะครับ เราจะมีทั้งเชิงรับแล้วก็เชิงรุกเลยครับแบ่งออกเป็น 6 โครงการนะครับ ก็คือ โครงการบริการลูกค้าที่มาใช้บริการหน้าเคาน์เตอร์นะครับ โครงการสาขาเคลื่อนที่นะครับ โครงการประชุมกลุ่มลูกค้านะครับ โครงการผู้นำนำเทคโนโลยีกับผู้นำชุมชนนะครับ โครงการ I am Champion and We are Champion ครับ
ค่ะและโครงการที่ 6 นะคะ โครงการพัฒนาทักษะสู่ความเป็นเลิศ เพื่อมุ่งผลสู่เป้าหมาย KPI ค่ะ ตรงนี้สาขาโพนทองได้แบ่งทีมออกทั้งหมดด้วยกัน 5 ทีมค่ะ ซึ่งชื่อทีมก็สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์เงินฝากของธนาคาร ได้แก่ทีม A-Cash ทีม Payment ทีม SMS Alert ทีม ATM และทีม A-Mobile ค่ะ แต่ละทีมได้ออกไปศึกษาดูงานยังส่วนงานภายนอก เพื่อนำมาปรับปรุงปรับใช้การทำงานให้มีความเป็นมืออาชีพยิ่งขึ้น อย่างเช่น 7-Eleven ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องรอคิวในการให้บริการเลยค่ะคุณแบงค์
ครับผมจากการทำโครงการดังกล่าวนะครับทำให้ทางสาขาโพนทองของเราเนี่ยเกิด professional ขึ้นมาทั้งหมด 10 ผลิตภัณฑ์นะครับดังสไลด์ที่เห็นทางด้านหลังนี่เลยพี่ๆคนไหนสนใจเรื่องไหนก็สามารถสอบถามกับโปรแต่ละท่านได้โดยตรงเลยนะครับโดยทางเราจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ให้ท้ายรายการคุณเป้เป็นโปรอะไรครับ
ส่วนของผมนะครับก็จะเป็นโปรทวีรัก 99 นะครับ เทคนิคของผมก็คือจะขายให้กับทุกคน เพราะว่าทวีรัก 99 นั้นสามารถทำได้ทุกคนไม่จำกัดว่าเป็นลูกค้าเงินกู้นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้ากู้เงิน
ครับ
1 คนก็จะมีแอปกรมธรรม์ทวีรัก 99 ได้ถึง 2-3 แอปนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะทำให้ผลการดำเนินงานของสาขาโพนทองนะครับ ปัจจุบันเรามีผลงานที่ 533 กรมธรรม์เป็นลำดับที่ 1 ของฝ่ายฝอบครับคุณมัด
ค่ะของมัดเองจะเป็นโปร SMS Alert นะคะ ตามสโลแกนเงินเข้าก็บอกเงินออกก็เตือนตืดๆค่ะ ซึ่งเทคนิคการขายก็คือเจอทุกรายขายทุกคน แค่นี้ยอด SMS ก็พุ่งพรวดพรวดแล้วค่ะ ส่วนผลการดำเนินงานนะคะ เป้าหมายอยู่ที่ 7,800 ราย ตอนนี้เราทำได้ถึง 7,164 รายทำให้เราเป็นอันดับหนึ่งของฝอบค่ะคุณแบงค์
ครับสำหรับผมนะครับเป็นโปรธกสรักคุณนะครับเทคนิคก็ง่ายนิดเดียวเลยเวลาเราเสนอให้ลูกค้าเข้าร่วมโครงการเนาะก็พูดเสียงดังๆนิดนึงลูกค้าที่อยู่ด้านหลังก็จะได้ยินด้วยเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยนะครับส่วนผลการดำเนินงานก็ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับอยู่ที่ 3,599 กรมธรรม์เป็นลำดับที่ 1 ของประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับส่งผลให้ผลการดำเนินงานด้าน FVI ของทางสาขาของเราเนี่ยอยู่ที่ 70.83% เป็นลำดับที่ 1 ของสนจ.101เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วมีรางวัลอะไรการันตีคุณภาพไหมคะคุณแบงค์
เอาแค่ของปี 2564 ก็พอนะครับ ถ้าเกิดปีอื่นด้วยเนี่ยพูดทั้งวันก็ไม่หมดนะครับ รางวัลแรกนะครับ Occupational Safety and Health นะครับ รางวัลต่อไปกิจกรรมแชะเช็คแชร์ ทางสาขาของเราเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศเลยนะครับ รางวัลต่อไป Smart Office ดีเด่น ระดับภูมิภาค รางวัลต่อไป ศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center รางวัลนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับ ทางสาขาของเราเนี่ยได้รับถึง 2 ปีซ้อน ก็คือปี 2019 ถึง 2021 แล้วก็ปี 2021 ถึง 2023 นะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีที่แขวนเลยทีเดียวต้องเอามาถือถ่ายรูปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ จากการที่ทางสาขาเราทำองค์ความรู้ตัวนี้ ก็อยากจะมาแบ่งปันให้ทางผู้ชมได้รับรู้ว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรที่มันยากแค่ไหนก็ตาม มันจะไม่ยากเลย ถ้าเกิดเราทำอย่างมืออาชีพ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ